สิ่งที่มันฝังไว้อยู่ลึกๆนะคะ ภายใต้ภูเขาน้ำแข็งนะ หรือว่าระบบจิตของพวกเรานะคะทุกๆคนนะคะแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ
อืม แต่ละคนไม่เหมือนกัน
ซึ่ง ความเข้มข้น นะคะ ของแรงสั่นสะเทือนที่มันไปจดจำนั่นน่ะ ของแต่ละคนก็จะต่างกัน หรือแม้แต่กระทั่งภายในตัวเราเองเนี่ยนะคะ เรื่องใดเรื่องหนึ่งเนาะ มันจะมีความเข้มข้นในระดับที่มัน ต่างๆกันไป การถอดรหัสเนี่ย อย่างที่บอกไปเมื่อต้นรายการนะคะ เราจึงนะคะ พวกเรานะคะ โค้ชถอดรหัสชีวิตนะคะ พวกเราจึง ดูแล ผู้ที่ได้เข้ามาถอดรหัส หรือผู้ที่เข้ามาฝึกฝนตนเองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการวางรากฐานระบบจิต การวางวงจรจิต หรือว่าในเรื่องของการตั้งรหัสชีวิตให้กับตนเอง เราดูแลกันแบบยาวๆ เราดูแลกันแบบอยู่เคียงข้างกันนะ แต่เราก็จะมี วิธีการมีแนวทางในแบบที่
อืม ให้แต่ละคนไปเรียนรู้เอง
มันเป็นแบบของเรา ใช่นะคะ บางช่วง เป็นไงคะ บางช่วงเราก็ ต้องดึง บางช่วงเราก็ต้องผ่อนเราก็ต้องปล่อย
ปล่อย
ทุกอย่างเป็นศิลปะทั้งหมดนะคะ แต่ที่แน่ๆนะ อยากจะให้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ทุกๆท่านนะคะ รวมถึง ผู้ฝึกฝนของเรานะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็รวมถึงผู้ที่กำลังสนใจนะ เฝ้าดูอยู่
อืม
<laughs> เฝ้าดูอยู่นะคะ เฝ้าดูอยู่เนาะค่ะ ก็อยากจะให้ มอบความรู้สึก ที่เป็นมิตรภาพนะคะ เหมือนกับพวกเรานะคะ ตอนนี้นะคะ พวกเรานะ กับพี่ๆหลายๆท่านที่ ช่วยกัน support นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องโค้ชถอดรหัสชีวิตก็ดี ช่องโค้ชจิดาภา โค้ชชมจิดาภาก็ดี รวมถึงช่องซีจิตภัทรนะคะ หรือแม้จะเป็นช่องของโค้ชพี่ไก่กีรณานะคะ
อืม
เป็นมิตรภาพทั้งหมดเลย
ใช
นะคะ พ่วกเราใช้ชีวิต นะคะ แบบนี้ พวกเราใช้ชีวิตแบบนี้นะ ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณ
อืม
ทุกๆท่านมากๆ บางเรื่องบางราว เหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามาสู่ชีวิต มันอาจจะทำให้เราเข้าไปย้อนรอยบางสิ่งบางอย่างแต่คือ
อืมเพื่อ confirm
เพื่อเนี่ยตรงนี้ keyword เลยนะ เพื่อให้เรา confirm
ว่าเราเข้าใจแค่ไหน ลึกซึ้งแค่ไหนนะคะ
ใช่
ไอ้ความลึกซึ้งเนี่ยมันเป็นสภาวะคำตอบ มันเป็นสภาวะที่เข้าใจจริง ๆ เข้าใจแบบไม่ต้องไปจดนะคะ หรือว่าเข้าใจแบบไม่ต้องท่องจำแต่มันเข้าใจที่พรั่งพรูออกมาจากข้างในว่าเก็ตแล้วค่ะ
ใช่
เนี่ยแหละมันเป็นการสื่อสารโดยตรงกับข้างในนะคะ
ใช่และสิ่งหนึ่งที่เราสามารถที่จะบอกทุกท่านได้เลยนะคะ
อืม
ไม่ว่า คุณจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ในโลกก็ตาม ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะ คุณจะมีภารกิจใดๆก็ตามในชีวิต คุณเป็นคุณพ่อ คุณเป็นคุณแม่ คุณเป็นคุณลูก คุณเป็นอา คุณเป็นป้านะ บางบริบทของชีวิต คุณต้องเป็นหัวหน้าคนบางบริบทของชีวิต
อืม
คุณอาจจะต้องเป็นผู้ตามบ้าง
อืม
รู้ไหมคะว่า มันไม่มีเส้นแบ่ง เส้นใดขีดแบ่งนะ ว่า การเรียนรู้ของเรา มันจบอยู่ที่เพียงเท่านี้ หรือการที่เราจะมอบสิ่งดีๆให้กับตนเอง มันจบแต่เพียงเท่านี้ นะ อยากจะบอกทุกๆท่านว่า เราสามารถที่จะ ตั้งรหัสชีวิตให้กับตนเองใหม่ ใช้ชีวิตในแบบที่ พอมันถอดรหัสชีวิตแล้วมันได้ใช้ชีวิตจากข้างในนะ จาก อินไซด์ นะ มันรู้สึกมันโดน มันใช่ มันแบบอย่างนี้ล่ะ ที่มันอย่างใจเลย ที่มันแบบ ที่มันถึงหัวใจของเรา และที่สำคัญก็คือระหว่างทางของเราจากนี้ ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิม เพราะเราได้ทำการถอดรหัส แล้วเราก็ตั้งรหัส แล้วเราก็ confirm รหัส เรา confirm ได้ทุกเมื่อ มันเป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิตนะคะ กับการที่เราจะได้พบได้เจอเรื่องอะไรที่เรารู้สึกชอบ ไม่ชอบ พอใจไม่พอใจ
อืม
บางเรื่องเราเคยชอบ วันผ่านไปวันหนึ่งนะ วันหนึ่งผ่านไป
ไม่ชอบแล้ว
เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบแล้ว เช่น สไตล์การแต่งตัวแบบนี้ วันนี้รู้สึกเฮ้ย
อืม
อันเนี้ยทันสมัย ชอบแบบนี้ อีกวันหนึ่งมันเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
มันเป็นธรรมชาติ แต่ขอให้รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงไหนๆที่จะเกิดขึ้น เราเองก็สามารถที่จะต่อยอด การตั้งรหัสชีวิตของเราให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นต่อไปได้ค่ะ
ค่ะนะคะก็วันนี้ก็เต็มๆนะคะเต็มที่เลยนะคะกับ เคสตัวอย่างนะคะโดยเฉพาะความรู้สึกที่ลึกซึ้งนะคะหรือว่าความเข้าใจที่เราสามารถกลับไปตอบโจทย์บางอย่างกับข้างในของเราได้นะคะแล้วก็เกิดการ confirm นะคะกับ สิ่งที่เราต้องการแล้วก็ปรารถนาค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆทุกท่านมากๆนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจเสมอมานะคะขอบคุณพี่สมนะคะ ขอบพระคุณนะคะพี่เต๋านะคะ FC เต๋า1นะคะแล้วก็พี่แขกนะคะ Reaction ค่ะแล้วก็ FC Poppy นะคะพี่ทิพย์ทอยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อาจารย์เจียมก็มานะคะลุงป้าพาปั่นก็มานะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะนะคะแล้วก็สองล้อรักจริงนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะแล้วก็เจ๊ตุ่มพารวยนะคะขอบพระคุณนะคะ พี่ครัวนานานะคะก็เข้ามาให้กำลังใจพี่ทิพย์ทอยพี่อิทโอชาแนลนะคะ ครูพี่ไมเลิฟนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะนะคะพี่นานานะคะพี่นานาของเรานะคะนางฟ้าปรุงอะไรก็อร่อยนะทำอะไรก็หิวไปหมดตาลาย
น่าทาน
<laughs> พี่ครัวนานาอีกนะคะ
นะคะ เช่นกันนะคะ
คือปรุงอะไรก็แบบเกิด
คือหอบข้าวเปล่าไป
หิวอ่ะทำให้เราหิวนะคะ <laughs> แล้วก็ครูพี่มิโกะนะคะไอซิ่งนะคะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณน้องแอร์ชาแนลด้วยนะคะแล้วก็ยูรังนะคะเพื่อนของเราตอนนี้ก็1,000
หอบข้าวเปล่าไป
sub ไปเรียบร้อยแล้วนะคะคุณยูรังนะคะก็ดีใจด้วยนะคะอายองเซโยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็วันนี้นะคะขอให้ทุกท่านนะคะเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจนะคะคอยสังเกตนะคะว่า สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น ข้างในนะคะหรือภายในระบบจิตของเรานะและปัจจุบันนะคะที่มันเกิดขึ้นนะคะ ว่าเรานะคะจะเลือกแบบไหนเราจะ confirm เราจะเคลียร์กับตัวเองหรือเราจะเก็บไว้กับตัวเองอันนี้มันสามารถนะคะสัมผัสได้ด้วยตัวท่านเองก็ลองสังเกตดูนะคะสังเกตความคิดสังเกตความรู้สึกนะสังเกตความที่เราชอบไม่ชอบและอาการต่างๆของตัวเราเองนะสอนตัวเองแล้วก็เป็นครูให้กับตัวเองมันจะพาเราผ่านทุกๆอย่างนะคะอย่างเข้มแข็งแข็งแรงแล้วก็มีความสุขสิ่งสำคัญก็คือ ความสุขค่ะความสุขจะนำพาเรื่องดีๆนะคะอย่างวันนี้โค้ชน้องซีก็ ถึงเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจากที่นะคะเรา เฝ้าเขาเรียกว่าเฝ้าระวัง
ประคบประหงม
ประคบประหงมนะคะเคาะแล้วเคาะอีกนะคะดันแล้วดันอีกนะ